เห็นอยู่บ่
อืม
แต่ก็
ไป
สบายดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็สิมาเขาครัวกะห่างคือหายไปโดนเติบบ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดกับเขาว ดังคืน ได้กินข้าวใหม่แล้วเด้อ หนึ่งข้าวใหม่หอมๆพี่น้อง วาย อันนี้จะเป็นข้าวเย็นที่เรากินบ่เบิด แยกสวยต่างหาก
นี่มันได้มาเลยอัน
หึ
ในกาแฟเนี่ย
บ่นะ ไอ้กากเอาเงินไปเลย ว่าว่านี่ผัด บ้านนี่ผัดเอกสารผัดบ่เอาว่ะ ถ้าเอาไปป้าไว้ให้ผัด ป้าผัดลืมเอาให้ บัดมื้อนี้ มื้อนี้ไอ้กากบ่ได้ไปหรือแนวใดนี่แหละ เลยอันบักเจเป็นคนไปเจได้โทรมาบอกว่า บ่ทันซ้ำเด้อว่าเขาเขารวม ว่าสิเอาเอกสารไปลงทะเบียนไว้ให้ดิ ก็สิได้หรือบ่แหละปกติกะ ใบขับขี่นะมื้ออื่นนะเขาเซ็ง มื้ออื่นนะเขาเซ็งรถจักรวันพฤหัสเซ็งรถจักรแต่อันเขาโฆษณาในวิทยุนะ แล้ววันอัน วันศุกร์นะอันเซ็งรถใหญ่ คันมันว่าคันคันเป็นแนวนั้นก็ก็บ่ได้แล้วก็กลายมือเลยเนาะ แล้วบ่ได้จักเทื่อนะ อันได้กัน อันได้กันยากไปเบิด เลยบ่ได้จักเทื่อไปขับขี่ก็ได้ ซาเวลาไปอีก เงินหาเอาให้ไอ้กากแล้ว ล้านหาแสน ใบขับขี่ บัตรประชาชนนะยังบ่เฮ็ดบ่ได้ ทางเลือกก็คือใบขับขี่ แต่ว่าใบขับขี่ก็ยังบ่ได้ โอ้ย ยากค่ะ มื้อนี้ดาวอันสิแกงหน่อไม้ หน่อไม้ซื้อมาแต่ตลาด ก็สิกินอีหยัง จะมีข้าวเบื่อที่เราตำไว้ หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่จ้าใส่หมักบวบใส่เห็ดเข็ม อันนี้ผักขาหรือว่าสะอมอัน ต้นมันอยู่ในอันบ่อนอันกองกี่แกบล้างโฮงซีพี่น้องโป่งงามงาม แต่สะออนก็เลยขึ้นยาแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กิน หน่อไม้ในกอเฮากะเฮาบ่ได้โฮดมันเลยบ่ออก ซื้อเอา ซื้อกะ พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย ในราคาสิบพันกีบ เจ้านี่เพิ่นขายบ่แพงปกติเพิ่นสิขายกองละสามพัน สามพันกะ สามสิบสี่สิบบาทนี่แหละ อันนี้เพิ่นขายสิบพันกีบกะประมาณสามบาทเป็นเงินบาท พอกินอยู่ เราก็เลยซื้อมาแกงกินแรงซะเลย น้ำยานาง เป็นยังลูก ตามด้วยข้าวเบื่อ เป็นยังเป็นยัง เอ้ยเตยเห็ดเอ้ยเตยหยอกบ่ลูก
มันไหน นะ
เป็นยังน้ำอันนั้นแม่สิแกงหน่อไม้นี่ ตอนนี้เขาก็ดังฟืนไปหน่อยเอ้ยฟืนบ่อึด
แม่แกงหน่อไม้วันนี้นะ
ซื้อถ่านก็แพง
แม่แกงหน่อไม้วันนี้
เอออย่าเฮ็ดเปื้อนเปื้อนด้วย
แม่แกงหน่อไม้บ่
อัน เออเออแม่สิแกงหน่อไม้สู่กินถ่านก็แพงแล้วก็แก๊สเฮาก็เบิดเฮาก็ ยังบ่ได้เติมบ่มีเงินเติมเงินก็ยุบหนายุบหลังซื้อกินก็บ่แห้งแล้ว แก๊สเบิดยังบ่ได้เติมแล้วก็ถ่านก็แพง ถ่านกระสอบละหกเจ็ดสิบบาทผัดน้อยเดียว ก็เลยช่วงนี้มันก็เบิด
เอ๊ะ
เบิดฝนเลยก็เลยหาเก็บพื้นแถวสวนนี่มาดังพี่น้องเอ้ย ประหยัดต้นทุนประหยัดถ่าน ว้ายเป็นยังลูก
แม่มันไหนนี่นะ
นะอย่านั่งลูกเบิ่งแม่สิเอาลงอีกนะมันหน่อย ยับออกยับออกอย่าบายเปื้อนเปื้อน
แม่มันไหนนี่นะ
พักลูกพักเหม็นเหม็นดมเบิ่งดูอ่ะ พักขา
แม่จริง
เหม็นหรือหอม
ฮะ
หอมหรือเหม็นอ้าวดมเบิ่ง อีหล่าสบายดีป่ะลุงหรือยัง เอา
หลัดแด
เอ๊ะเป็นอะไร
หมดแดง
บ่แซ่บ ได้จังหวะ
ฉันก็รอมันไหลมันลงมันนี้
เอ้ย อืม เอาน้ำใส่อีกน้ำมันหน่อย สบายดีป่ะลุงแล้ว
สบายตาลุง สบายไปลุ
อืมฟังนะ
ง มากล้าแล้ว
อืม
ตายแล้ว
โดย ฮะ ควันทั้งควันทั้งดำจ้าใส่เตา
กวงกวงแน่ใจ
น้ำออก ทั้งอัน ใส่เตาฟืนใส่อันดังฟืนก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดถ้าเราหอนยามใส่อย่าไป ผู้ซอยนี่เนาะ งาน อายพ่อบาด
นี่นี่
โดย
อันนี้
อย่าเฮ็ดถ้าละใส่ลูกให้ออก ไปเบิ่งผู้ไอเตยเราเห็นยังนะเห็นแมวบ่เตยเอ้ย อืม
ตาเมียว
แกงหน่อไม้ จักว่าสิปลาแดกโอ้ยปลาแดกกับปลาแดกตอนเฮาก็คือเบิดยังเท่านี้ สินัวอยู่บ่ ก็สิได้ใส่ปลาแดกขวดปลาแดกปรุงนำ เบิดเลย ตอนปลาแดกลงไปเลย โอ้หย่อยปกๆ ใส่ปลาแดกขวดน้ำ ตามด้วยผงนัวจะได้แซ่บหลาย เป็น ลาแล้วใส่ผักคาลงไปเลยจ้ะพี่น้อง อือหือหอม พร้อมเสิร์ฟเลยนะจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้อือหืออดใจบ่ไหวแล้วหิวแห้งอดใจบ่ไหวแล้วอันนี้จะเป็นต้มหวานพี่น้องจ๋าต้มหวานมันแซง แม่แก้วเพิ่นไปขุดแม่แก้วกะแม่อันแม่คุณพี่สุปนีแม่เอิดปนีเพิ่นไปขุด นี่ มันแซงมันป่าพี่น้องเอ้ยไปหาขุดแถวป่าแถวแคมห้วย เมนูเด็ดก็คือต้มหวานแล้วก็อีหยัง หนึ่งหรือว่าต้มกินก็แซ่บพี่น้องต้มแบบต้มแบบบ่ได้ใส่อีหยังหั้นนะต้มเบิดหัวเบิดเปลือกเบิดอีหยังเลยนะก็แซ่บคือกันแต่ก็อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มหวานจ้าใส่กะทิหอมๆน้ำหวานมันแซง ฤดูกาลนี้ก็สิมีมันแซงซีมกันเด้อพี่น้องเอ้ย อือหือ มันนี่ก็สิเป็นแบบเหนียวเหนียว กินกับแบบเข้ากันเลยต้มหวานแซ่บ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ดาวก็ได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าตอนกินก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำฝากพี่น้องเขาเบิ่งเขาชมคลิปฝากเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ